สวัสดีค่ะ ชื่อบุษรินทร์เหมทานนท์นะคะ ตอนนี้ทำขนมปั้นสิบ ไส้ปลานะคะ เป็นแบรนด์ของคุณยายค่ะ อยู่ ตำบลชุมโค อำเภอปะทิวค่ะ จังหวัดชุมพร จุดเริ่มต้นของขนมปั้นสิบคุณยายนะคะ พอดีพี่มีสูตรขนมตัวนี้อยู่แล้ว แล้วก็พี่มาอยู่ในพื้นที่ปะทิว จะมีวัตถุดิบก็คือปลาเป็นหลักนะคะ เป็นปลาทะเลที่เราใช้ปลาตาโตมาทำไส้ขนมอะค่ะ ซึ่งมีเยอะมากในหาดทุ่งวัวแล่น แล้วก็ที่ทะเลสะพลี พี่ก็นำมาทำไส้ขนม แล้วมันประจวบว่าที่เนี่ยปลาสดมาก ทำให้เราทำขนมแล้วรสชาติออกมาดีนะคะ แล้วทำให้เราเริ่มจากการทำในขายในชุมชนก่อน จากขายในชุมชน พอมองดูว่าเราขายได้ ตอบรับดี เราก็เริ่มที่จะไปขายข้างนอก แต่ขนมปั้นสิบตัวเนี้ยมันเป็นขนมโบราณ มันเป็นขนมที่วัยรุ่นไม่ค่อยรู้จัก คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้จักกัน พี่ก็เลยนำมาใส่แพคเกจจิ้ง มาแต่งตัวให้เขา ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะตอบรับดีค่ะ เราเป็นขนมปั้นสิบไส้ปลาตัวเดียว แต่ว่าเรามีหลายแพคเกจจิ้งให้เหมาะกับทุกวัยนะคะ อย่างมีวัยรุ่น วัยกลางคน แล้วก็มีเป็นจำพวกของฝาก ในร้านกาแฟก็จะเป็นอีกแพ็กเกจหนึ่ง ร้านของฝากก็เป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็สำหรับเด็กๆทั่วไปเราก็จะมีอีกแบบหนึ่ง ก็คือทำให้ตรงนี้เป็นจุดขายของเรา ซึ่งทำให้ผลตอบรับออกมาดีมากค่ะ จากที่เราขายใส่ถุงธรรมดา และได้รับการพัฒนาขึ้นมาใส่แพคเกจจิ้ง ก็ทำให้ยอดขายเราเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น และมีคนรู้จักในแบรนด์ของคุณยายเพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็อย่างแพ็กเกจตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจที่เหมาะสำหรับ น้องๆนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ เป็นแพ็กเกจที่มีราคาที่เด็กๆวัยรุ่นสามารถที่จะซื้อได้ แล้วก็ข้างในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นซองๆเล็กๆอย่างนี้นะคะ ก็ข้างในมี4ซอง ลูกค้าสามารถแบ่งทานได้นะคะ อันนี้สำหรับของเด็กๆวัยรุ่นนะคะ จะซื้อฝากเพื่อนอะไรก็ได้ แต่ถ้าเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ ก็จะฝากผู้ใหญ่นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันค่ะ แต่ 11 ซอง คือลูกค้าสามารถที่จะแบ่งทานได้ ไม่ต้องทานทีเดียว แบบวันนี้อยากทานแค่ 1-2 ซอง เราก็หยิบมาเลยนะคะ อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับเป็นของฝากแล้วก็จัดกระเช้าค่ะ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะคะ สามารถที่เข้าไปใน Facebook เราได้นะคะ เป็นปั้นสิบคุณยายนะคะ เบอร์โทรนะคะ 0899789950 ส่วน LINE นะคะ ก็จะเป็น busarin089 ค่ะ